กำนันผู้ใหญ่บ้านไม้รูดต้านเอกชนขุดทรายแก้วหลังผู้นำท้องถิ่นไม้รูดติดต่อขอขุด ชาวบ้านคลองมะนาวเดือดร้อนหลังนากุ้งปล่อยน้ำออกจากบ่อ กุ้งปลาตายลอยเกลื่อนคลองประมงตรวจสอบ ขณะปราชญ์ชาวบ้านเผยช่วงนี้ศัตรูนาข้าวระบาดผลผลิตข้าวนาปางโยนกล้าลดไม่ได้ตามเป้า และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนินตาแมวขี่รถจักรยานยนต์ล้มบาดเจ็บสาหัส เมื่อวานนี้ที่บริเวณถนนเนินตาแมวบ้านด่านเก่า เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเอง ซึ่งในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชาย นอนคว่ำหน้าและเด็กหญิงอายุประมาณ 6-8 ขวบ ซึ่งบาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้แจ้งให้กับรถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดมารับชายผู้ได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บสาหัส พร้อมกับนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองรายส่งรักษาอาการบาดเจ็บต่อที่โรงพยาบาลตราด และในที่เกิดเหตุยังพบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้ททหาร 976 ตราดล้มอยู่ ซึ่งชาวบ้านที่มุงดูเหตุการณ์นั้นต่างบอกว่าผู้บาดเจ็บเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ซึ่งคาดว่าน่าจะขี่รถจักรยานยนต์ล้มเองจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว รถจักรยานยนต์เสยท้ายกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายเหตุเลี้ยวตัดหน้า เมื่อวานนี้ที่บริเวณหน้าร้านข้าวต้มโชคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2ราย หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บด้วย เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิง ทราบชื่อต่อมาคือนางทองใบกันใจอายุ 54 ปี บาดเจ็บบริเวณขาและข้อมือ จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราด รักษาอาการบาดเจ็บต่อไป ซึ่งขับขี่รถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่จจานททง343 ตราด อีกรายชื่อนายสารพ อีกรายชื่อนายสถาพรพินโยยิ่งอายุ 32 ปี ซึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ขี่รถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนวแหวนมม้าททง 89 กรุงเทพมหานคร สอบถามนายสถาพรทราบว่าตนเองได้ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังนางทองใบ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนางทองใบเลี้ยวตัดหน้าตนเองได้หักหลบแต่ไม่พ้น จึงชนท้ายรถจักรยานยนต์ล้มและได้รับบาดเจ็บดังกล่าว กิติพันธ์จันทาทุมแบ็คขวาทีมตราด FC เผยดีใจที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในการเล่นกับกระบี่ FC และ TTM ยาสูบ หลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีมตราด FC กับกระบี่ FC กิติพันธ์จันทาทุมที่ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนธนวุฒิลัลนาที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งปรากฏว่ากิติพันธ์สามารถโชว์ฟอร์มได้เป็นอย่างดี ทีมข่าวตราดทีวีได้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกในการเล่นครั้งนี้
ก็รู้สึกดีใจครับที่โค้ชไว้วางใจผมครับก็จะพยายามทำผลงานให้เต็มที่ครับช่วยทีมให้เต็มที่ครับถ้าแมตช์ต่อไปได้ลงนะครับผมไม่ครับ ก็ ผมก็คิดว่าถ้าผมลงผมก็ต้องทำให้เต็มที่ครับ ช่วยทีมเต็มที่ครับมันก็ ถือว่ามากเลยครับโดยเฉพาะ ความเข้าใจเกมการให้เสียงนะครับเกมที่แล้วเหมือนกับว่ามันเหนื่อยๆไม่ค่อยให้เสียงแต่เกมนี้ พอเราให้เสียงแล้วมุ่งมั่นก็ทำได้ครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
วัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณ ที่ให้ผ่าน ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านค่ะพบกับรายการพบผู้ว่าเมืองตราดค่ะไปพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกันเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสนธยาและผู้รับฟังรายการทุกท่านนะคะ
ค่ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะท่านผู้ว่าก็ติดภารกิจนะคะวันนี้นะคะมาพบกับท่านผู้ฟังกันแล้วนะคะคือการสรุปผลการป้องกันแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2556 ที่ผ่านมานะคะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ในช่วงของการป้องกันนะอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำของจังหวัดตราดเองช่วงเทศกาลเนี่ยนะคะก็คือตั้งแต่วันที่
ค่ะ
11 เมษายนนะคะ
ค่ะ
ถึง 17 เมษายนเนี่ย เราก็ยังรักษา เกียรติประวัติในการที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วเนี่ยเราทำติดต่อกันมาได้ถึง4ปีที่4แล้วนะคะตั้งแต่เทศกาลสงกรานต์
ปีที่ 4 ค่ะ
2553 มาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สำหรับในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะปีนี้ก็ในช่วงของสงกรานต์เองเนี่ยมันก็มีฝนตกหนักนะคะที่จังหวัดตราดเองหลายวันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีอุบัติเหตุ เกิดขึ้นนะคะ6ครั้งนะคะมีผู้บาดเจ็บ ก็6รายนะคะณวันนี้ เหลือ ค้างอยู่ที่โรงพยาบาล2รายนะคะแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นที่เจ็บหนักกระทั่งจะต้องเสียชีวิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเรื่องของสภาพถนนในถนนสายรองในหมู่บ้านที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วช่วง
ค่ะ
ตอนค่ำนะแสงไฟก็ไม่สว่างพอแล้วก็ในบางเคสก็มีเรื่องของการเมาสุรานะคะ
ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของถนนลื่นก็ขับไป ลงข้างทางชนต้นไม้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งอุบัติเหตุมันก็ย่อมเกิดขึ้นได้แต่เราก็พยายามที่จะดูแลให้มันเกิดได้น้อยที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เกิดขึ้นถ้าดูว่าเป็นรายอำเภอเนี่ยนะ ก็จะมีที่อำเภอคลองใหญ่นะคะอำเภอเกาะช้างอำเภอเกาะกูดไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยนะคะ อำเภอเมืองตราดเนี่ยก็จะมีเกิดขึ้น2ครั้งนะคะเขาสมิง2ครั้งนะคะบ่อไร่และก็แหลมงอบอย่างละ1ครั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
โดยที่ในเรื่องของการที่เรา มีจุดหลักของเราเนี่ย18จุดนะคะ จุดตรวจของท้องถิ่น29จุดนะคะ แล้วก็ในชุมชนหมู่บ้านนะแล้วก็มีถึง126จุดนะคะ
ค่ะ
ในจุดหลัก18จุดเนี่ยเราก็ระดมนะสรรพกำลังทั้งตำรวจนะซึ่งเป็น หน่วยงานหลักนะ
ค่ะ
แล้วก็มีทหารเข้ามาร่วมในบางจุดนะคะแล้วก็ยังมีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะมีทางท้องถิ่นเข้ามามีอปพล.และบางจุดก็จะมีอาสาสมัครกู้ภัยนะคะเข้ามาร่วมแล้วก็มีเจ้าที่จากฝ่ายสาธารณสุขเข้ามาให้การบริการนะคะ ใช้กำลังคนทั้งหมดเนี่ย 4,928 คนก็เกือบ 5,000 คนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในการดำเนินการนะคะก็เรียกตรวจเนี่ยถึง 33,926 ครั้งนะคะ
ค่ะ
มีการไปดำเนินคดีเนี่ย863 ครั้งนะคะ ก็โดยที่400 กว่าครั้งหรือ 57 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเป็นเรื่องของไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยก็แค่35 รายเท่านั้นไม่มีใบขับขี่นี่เยอะนะอาจจะเป็นเพราะว่าจะไปเล่นสงกรานต์นะก็เลยไม่พกใบขับขี่มาติดตัวมามี318รายนะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีขี่ย้อนสอนแค่รายเดียวนะแซงในที่คับขัน4รายนะ ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถก็2รายนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ว่าในการที่เรามีจุดตรวจทั้งหลายเนี่ยเราเป็นจุดตรวจที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพก็คือว่า
ค่ะ
ต้องมีการเรียกตรวจเพื่อเป็นการปรามนะเป็นการปรามได้ระดับหนึ่งว่า
ค่ะ
แล้วก็จะมีการพูดต่อว่าถ้าขับขี่ยานพาหนะเข้ามาในเขตจังหวัดตราดแล้วเนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรแล้วก็จะถูกดำเนินคดีถูกปรับถูกอะไรต่างๆนะคะ
ปรับ ค่ะ
แล้วก็ต้องชื่นชมนะคะว่าในปีนี้เองเนี่ยในเรื่องของการที่เราเรียกตรวจดูเนี่ยเมาสุรานี่น้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ณวันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการที่กระแสสังคมนะคะที่กดดันว่าถ้าเมาสุราไปขับเนี่ยมันจะเกิดอันตรายมากเรื่องจากสื่อนะ มูลนิธิทั้งหลายองค์กรภาคเอกชนทั้งหลายที่ระดมกันผลักดันนะกระตุ้นเตือนว่าให้เมาสุราหรือดื่มสุราแล้ว ไม่ควรไปขับขี่ยานพาหนะเนี่ยพี่ว่าได้ผลในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ปีนี้เองทางตำรวจเองก็ว่า ดื่มสุราบนรถเนี่ยก็จับแล้ว
อาค่ะกฎหมายใหม่ออกมา
นะคะ แล้วในเทศกาลสงกรานต์เราก็มีเรื่องที่จัดโซนนะคะอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่อง
ค่ะ
ต้องขอบคุณว่า ทางตราดเองนะฮะในเรื่องของการเล่นสงกรานต์เนี่ยเราก็เล่นกันเป็นที่เป็นทางนะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าที่จะขับรถแล้ววิ่งสาดน้ำอะไรต่างมีน้อยกว่าที่อื่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เล่นเป็นจุดก็มีของเราตามกระแสก็มีถนนข้าวสวยนะคะ <laughs> อยู่ในเขตตลาดเทศบาลเมืองก็มีการไป สาดน้ำกันนะแล้ว ในถนนนั้นก็มีการเรื่องของการที่ว่าปลอดสุรานะคะ
ค่ะ
และในวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะที่ทางเจ้าหน้าที่ของสรรพสามิตเองก็ออกไป ขอความร่วมมือนะจากผู้ประกอบการเองไม่มีการมาขายสุราริมทางหรือในเขตที่เราห้ามอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการด้วยดีนะฮะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้อุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดตราดในช่วงนั้นก็น้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มี เรื่องที่แจ้งเป็นข่าวดีก็คือว่ามูลนิธิเมาไม่ขับนะคะ
ค่ะ
ก็ แจ้งมาทางจังหวัดแล้วนะคะว่าจะทำพิธีมอบโล่และรางวัลในวันที่7พฤษภาคมนี้นะคะที่ มูลนิธิรัฐบุรุษนะคะ พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะคะ
ค่ะ
โดยที่ วันนั้นท่านองคมนตรี พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็มาเป็นประธานในพิธีนะคะ ซึ่งในปีนี้เองเนี่ย มีจังหวัดเนี่ยนะคะที่ ไม่มีอุบัติเหตุเกิดไม่มีผู้เสียชีวิตเลยเนี่ย
ผู้เสียชีวิต ค่ะ
นะคะ ก็มีอยู่แค่5จังหวัดนะคะ
ค่ะ
โดยที่จังหวัดตราดเอง ก็เป็นหนึ่ง
ใน5จังหวัดนั้น
ใน5 จังหวัดนั้นนะแล้วเราก็เป็นจังหวัดที่
ค่ะ
มีอะไรฮะ ทำติดต่อมาปกติเราอยู่โซนสีขาวเนี่ยก็จะได้เขาจะมอบรางโล่และรางวัลให้แค่
อา ค่ะ
30,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราก็ทำได้ติดต่อมาเนี่ยนะคะเขาก็ให้มา 100,000 บาทนะคะและในวันที่ไปรับโล่ในครั้งนั้นเนี่ยก็ได้พูดคุยกับทาง คุณหมอในแพทย์แท้จริงนะคะ ซึ่งท่านเป็นเลขาของมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ยท่านก็บอกว่าถ้าผู้ว่าตราดถ้า ถ้าสามารถน่าจะทำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้อีกนะไม่มีผู้เสียชีวิตเลย
ค่ะ
ก็เรียนท่านว่า ช่วงสงกรานต์มีความเสี่ยงสูงนะคะจากการที่มาเล่นสาดน้ำกันก็เลยบอกว่าถ้าจังหวัดตราดเนี่ยรักษาแชมป์ได้ติดต่อกัน
ค่ะ
ก็น่าจะให้รางวัลพิเศษเป็น 200,000 บาทเพราะมันยากใช่ไหม
ค่ะ
แล้วท่านก็ทำข้อตกลงนั้นนะท่านก็จะมอบให้จังหวัดตราดเนี่ย
ค่ะ
200,000 บาทนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งดีๆของชาวตราดนะคะที่มาบอกให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วก็อยากให้พวกเราเองเนี่ย
ค่ะ
ทำต่อนะ
ค่ะ
เมื่อได้ทำดีแล้วเนี่ยก็ทำต่อนะคะณวันนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์ก็เป็นที่กล่าวขวัญถึงแล้วล่ะสำหรับจังหวัดตราดว่า ทุกคนก็เฝ้าดูว่าจังหวัดตราดจะรักษาแชมป์ได้อยู่ไหมใช่ไหม ก็ในช่วงที่กล่าวแล้วว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้มีฝนตกนะก็ยังหวั่นนะยังหวั่นอยู่กับทีมงานทั้งหลายว่า
ค่ะ
โอ้ความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในเรื่องอุบัติเหตุร้ายแรงเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงนะคะแต่เราก็ยังสามารถที่จะดูแล สิ่งหนึ่งก็คือหนึ่งต้องขอบคุณนะคะ พี่น้องเพื่อนข้าการเนี่ยนะที่ท่านก็เสียสละความสุขส่วนตัวไปอยู่ตามจุดตรวจต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในบางพื้นที่นะท่านนายอำเภอก็บอกว่าทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยก็มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วของตัวเองพอไปรู้ว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีจะจัดเลี้ยงจัดอะไรคนที่บ้านไหนก็ไปพูดคุยแล้วว่า ไม่ควรขอความร่วมมือนะไม่ควรที่ดื่มสุรากันก็ไม่ควรจะมาขับขี่ยานพาหนะ
ค่ะให้
หรือก็เหมือนเชิงขู่เหมือนกันว่าถ้าออกมาถูกจับแน่นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้เกิด ความร่วมมือกันนะในทุกๆภาคส่วนนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วต้องขอบคุณพี่น้องชาวตราดนะตลอดจน พี่น้องจากต่างถิ่นที่ได้เข้ามาเที่ยวที่จังหวัดตราด ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตัวเลขน่าจะประมาณสัก100,000 คนได้นะเพราะมันยาวก็มีการมาพัก3วันมั่งกลับมีรุ่นใหม่เข้ามาอะไรต่างๆเหล่านี้นะแล้วก็ในเรื่องของอุบัติภัยทางทะเลเราก็ไม่มีเลยนะเราก็มีการดูแลป้องกันอะไรต่างๆกันอย่างดีนะคะถึงแม้ว่าช่วงนั้นอาจจะมีคลื่นลมเหมือนกันนะแต่ณวันนี้ในเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทางทะเลแล้วเนี่ยเช่นออกไปดำน้ำดูปะการังไปเที่ยวทำเกาะหรือโดยสารเรือเช่นเรือสปีดโบ๊ทต่างๆก็จะมีการให้สวมชูชีพไว้นะเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลงานครั้งนี้ก็เป็นของเพื่อนข้าการและพี่น้องชาวตราดนะคะ
ค่ะสำหรับอำเภอที่ไม่มีอุบัติเหตุนี้ทางจังหวัดจะพิจารณายังไงบ้างไหมคะ
คือทางกระทรวงเองนะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าไม่มีผู้เสียชีวิตเลยอะไรเอาตั้งเรื่องผู้เสียชีวิตก่อนนะ
ค่ะ
ก็จะมีการมอบรางวัลหรือโล่อะไรให้นะกับจังหวัดกับอำเภอด้วยนะฮะ
ค่ะ
สำหรับ จังหวัดเองเนี่ย เราตั้งรางวัลไว้กับให้ระดับของตำบลนะฮะเพราะเราคิดว่าคือได้สัมผัสกับพี่น้องโดยตรงเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็บอกถ้าตำบลนั้นนะไม่มีผู้เสียชีวิตไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะ แล้วก็ ชาวบ้านเองไม่ไปถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องจราจรวินัยจราจรทั้งหลายเนี่ย ให้ตำบลละ 5,000 บาทนะก็คิดว่า
ค่ะ
ปีนี้น่าจะมีตำบลที่เพิ่มขึ้น
ค่ะก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะรักษาความภาคภูมิใจนี้ไว้ตลอดไปนะคะทั้งนี้นอกจากพวกเราจะปลอดภัยแล้วเรายังสามารถที่จะต้อนรับทุกๆคนนะคะที่เดินทางเข้ามาแล้วก็รองรับสู่การเปิดเป็นประชาคมอาเซียนเป็นเมืองปลอดภัยนะคะเป็นทางผ่านที่จะไปยังสถานที่ต่างๆต่อไปด้วยนะคะวันนี้ท่านเบญจวรรณ อ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและดิฉันสนธยาจงพันธนิมิตรก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีฝนตกคะนองกระจาย40%ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร และระยะนี้มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งเกษตรกรควรระวังความเสียหายที่เกิดกับไม้ผลที่กำลังให้ผลผลิตเช่นเงาะทุเรียนและมังคุดหากผลผลิตแก่แล้วควรรีบเก็บเกี่ยวทันที สำหรับฝนที่ตกในช่วงนี้เกษตรกรก็ควรที่จะเก็บกับน้ำฝนและวางแผนในการใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพเพื่อจะได้มีน้ำไว้ใช้ทางด้านการเกษตรในระยะต่อไป
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night